ไปได้เลย
ที่ถือค่อยนี่เหม็น
ครับสวัสดีจ้าตำปีจ้า นี่ขั้นแรกก็ตำปี
จ้าสวัสดีจ้าฮีห้องจ้า
อืม ตำปีนะ
ฮีห้องโวกโวกกับเมนอยู่ได้จ้า
อืม
บ่เคยมีเมนจะขึ้นกับเมน สวัสดีพี่น้องคะอันนี้ก็พัดกันทอนงอกโคตรซิวให้กันค่ะวันว่าง
ทางนั้นนะสัญญกรรม สัญญกรรมทางนั้น
ฮีบ่เคยพ่อฮีบ่เคยพ่อเคยเฮงอ่ะมันเฮงมันพ่อมันเหม็น
อืม
อย่ามาขับมาเด้อของไม่เด้อ
ปีวำไปอีกแล้วน้ำตาย้อยเดี๋ยวแล้วนี่นะ อืม
ขับไปเด้อเขาลูก
กินข้าวแล้วก็กินสมพี่น้อง
นี่นะ
เออที่มันโปะอะไรเลย
เราสิตามใส่หยัง
น้ำใจนะ
มะนาว มันจะไปกินบ่
เจ้าเจ้า ผมเป็นเจ้าเอลเจ้า
คือบ่ไปเอามดแดงอัน
พ่อพี่
ค้นขี่นะมากิน
อืมมันกินแม่พวกเป็นเยอะเป็นใหญ่อยู่ ที่กระเดินก็เป็นเป้งอยู่
เออ
แซ่บแล้วว่าหางยาเย็น
แม่น ที่กระเดือนนะรีหลายมันค้นขึ้นไปกิน
นั่นจะอ๋อนั่นมาข้ามชุกนั่น
จะมันเบิด
ในทงห่ออยู่นะดิ
มันเป็นยาเย็นนะเจ๊ตุ้ย
ก็ ตอนนี้จะกันออกให้มันตายนะก็ทุกนี้อยู่เลยดำกินดำกิน
อืม ดีแล้วเขาบอกมาบอกละ
บอกบอก
อ้าวอันตัวอันกับโกบองเหล่านะดีเฮ้ย
เรื่องร่างเพื่อออกไปไกลๆยะ
เขาเนี่ยให้กินอยู่เพื่อนบ่
บอกแล้วก็ไปกินไปบ้อง
อืม หัว บ่เห็นบ่ผู้สาวอยู่ในวัดอยู่ในอันนั้น
คนเราเคยกินด้วยยังว่า
เขาเอากับโกบองเหล่า
นายยังมาบอก
งูบองเหล่า
อืม
งู
งูกับงูทำใต้
อืมบ่ได้แม่นงูธรรมดาอันใด
ไม่ได้ว่าถ้าถืออยากเจอะ
งูทำท่าหนู
เอางูทำทานเด้อบ่ได้เอางูเขียวงูอันนี้คือฮะอันนี้เด้อ งูทำทานบอกนะก็ได้
ทานปิดรอบตู้คือบอกที่ได้ว่าสิ
อืม บัดอัน คบประเดี๋ยวพัดตายมา
บ่ได้จ่ายอ่ะเฮ้ยผมมีมีอยากแก้แล้ว
เพราะไปทัน
ความโพแดงมัน
หอมหัวแดงอีกเด้ หอมหัวแดงดีกระเพาะ
ตายแล้วตายในได้ปีนะครับมาเป่าในพญายกอกนะ ท้าบอกแต่ชาค่ามันตายแข็งแรงมันเป่ามันคืนมา
บ่อันใดก็ได้
อืม ตายให้แง่งยิ่งแก่เส้นน้ำมักพร้าวอยู่
ปีหัวเดียวนี่มันสิอิ่มบ
สัตว์และงูเห่า
่ ครบเท่าไหร่
อืม
ว่าอันใด
แล้วก็เบิดสามพันห้า
เป็นปักซอง
งูเห่าหรืองูกระบะ
ฮะ
เป็นปักซอง
พอแล้วพอในกล่องเป่า
เป้า งูครบทันนั้นล่ะเป้า
เป่า
แล้วพิษมันสิออก
เดี๋ยวได้ได้จ้ะ
กับเป่าแนวเขาเป่า
บ่
เป้าแต่ว่าพิษออกจะไปหาหมอมันจะออกบ่
เอาก็ไปซักยุงซักยาเดี๋ยวว่า
อืมอย่าไม่ได้ก็แก้พิษเนาะ
มี
เกิดให้ปิดมานะ
เอาพิษมากับไปซักยาหวานเอาเป้าบ่
อืมให้ของเปล่า
กล่องไหน
ไม่ต้องคือ
เราตายเลยดิ
บ่
บ้าบ่
ไผเป็นกล่อง
พอตาผู้แดงนั่น
ให้มากันตะ
ลูกกองตาผู้แดงนั่น
ย่างน้ำงอกกูมือไปข้างห้องแดงเนาะ
พูดอะไรวะ
ลูกกองพอตาผู้แดง
คนไหนวะ
โอ้โหจัง
เออเฮ้ยเขาอยู่ในเฮือนมันทำแพงกันนั่น
หืม
เพื่อนบ่
ไอ้เพียงงาน
คืนเที่ยงหนาน้อยหน่อยนั่นดิ
เจ้าคือฮู้
มันทงหนานะ
เจ้าคือ
หูยังหูยัง
พาน้องไม้
โอ้ยนั่งสิบูเรื่องยากก็จะนั่งดี อันนั้นบ่
แต่ว่าเราเกิดตั้งแต่หึงตอนสี่สี่สิบ
อืม นั่ง
หรอ เป็นว่าห้ากับสิบสอง
เบิ่งกว่า
สิบสองนั่นไม่ใช่
แล้วจะจีลอกคาบไม่เลยจะยังบ่จัก เออ จะนั่งจีลอกคาบไม่จะยังบ่จักบ่นั่นนะ
เราคาบอยู่
เอ้ย
นี่น่ะสิเปิดร้านเสริมสวยนะ
บอกว่าฉันเลยมากเลย
อืม เนาะ
เขียนคิ้วเขียนตาบริปิดรีดผมกับบปิด
อืม
แล้วโลกแรกแล้วห้องออกนะ ปัดพี่ชายเรียกไปคือโกนโพนอยู่
เอาแต่เส้นสั้น ไม่ได้เอาเส้นยาว มันต้องมีแบบว่าเอาแต่เส้นสั้นเด้อ
เออ
เป็นโลกเบิดเส้นยาวกับเบิดหัวแล้ววะโอ้ย
ยังค่อยยังค่อยเอาออกมา
ไล่ก่อนอืมเสียยากไว้เด้อจังหวะ
เอ้ย
อืม
แพงอยู่
ฉันค่อยลงดันเรียบร้อยฉันอยากเสียซ่าผ่านเมื่อ
เจ้าได้จะว่าของเจ้าน่ะเส้นดำ
เส้นดำก็เอาออกบ่
นี่ก็เตะพระเจ้าเสียนงอกจำเนาะ
อืมมาคามนี้เสือ
อ่ะตัว ตัวเงามันนะมันมันเลอะมันชี้ห้าแล้วตัว
หอยไม่เศร้านะ ตำแซ่บๆเด้อ
ต่ำก่อนบัดนี้
ปลายมันนะจับ
คอยจะกินกับข้าวเด้อ
มาต่ำพี่น้องบัดนี้ ต่ำสุดตุยตุยกิน ตามเปรตามปีเอ้า มาตามปรีนะ อืม อืม เสร็จแล้วเสร็จแล้วเสร็จหน่อยเสร็จหน่อย
ใช่อีกอย่าง
<laughs> ผงวิเศษนำ ต้องใส่ผงวิเศษเอ้าหมักทั่วเนี่ยมึงอย่าเข้าไปยังไรดิ ใส่น้ำตาลนิดหนึ่ง เนี่ย อืม อืม โอ้ เกือบเข้าตา ในชายเจ๊ตุ้ยมาค้ามเจ้านั้น
จะต่ำยัง
ต่ำปี
อันไหน
เปีย
มันมีมดบ่
ฮะ จะก็เอาเพื่อนมาใส่อะ
เฮ้ย หามะขามบ่เห็นพี่น้อง ใส่ มะนาวแทนนะ มะนาวก็มีแต่เปลือก อืม
มันเชื่ออยู่หนาวเลย
อืม มันจะแซ่บให้บ่บาดนี้ มีแต่เปลือกแทมะนาวเจ้านี่น้ำ อืม ปลาแดก น้ำตาลนิดนึง โอ้ย เนี่ย แซ่บ อืม อืมนี่ อืม ขออนุญาต อืมอืม มันคืออยากตีงแท้ อืม
แล้วก็แย่งแห้งกันได้นะ ได้กินทำการตับอันตับ
อืม โอ้ยมะนาวบ่มีน้ำ เปลือกนะจำหมักสมโอพี่น้องเอ้ยหมักนาวก็ได้ อืม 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 แซ่บขออนุญาต อืม แซ่บอยู่นี่แซ่บไปแซ่บอยู่ซ้าย ซีม หาผู้ซีมมาเด้อพี่น้อง หาผู้ซีมให้ก่อน ซีมให้ข้อยแน่ น้ำซีมให้ข้อยแน่ <laughs> เอา
เจ้าคือสั่นแท้
เอาข่อยสั้นนะนี่
สั่น
เป็นยังไงเค็มเหรอเค็ม
อืม เข้ม
อืม
บ่นัว
น่ะ เค็มโบนัว มันเป็นอะไรน้ำ
มันบ่นัวเป็นนัว
โบนัว
พี่บอกปิ๊งโด
โบนัวเปียงนัวว่าสั่นพี่น้องใส่ตัวบ่วงหนึ่งช้องบ่วง
ค่อยว่ามันบ่ส้มอัก
บ่สมบอกโอ้มันบ่มีคอยใส่อัน หมากหนึงกับเครื่องหนึงเลยได้ ใส่ซองเลยเหรอ
หาหมดส้มปะ
หันเล็กก็คอยขั้นได้อันนั้นมันคอยอยากได้อันมดแดงพุ่นเลย มะขามเปียกเออมะขามก็บ่มีขอละใส่มะนาว
ใส่ ต้นมะงิ้ว ที่พาด้วยอัก
จ้า ว่าสิใส่มะนาวแบบว่าไปหาอัน หมดสมอืมถามหมดสมพี่น้อง ได้หมดแดงหมดแล้วพี่น้อง นี่เห็นอยู่บ่บ้านเมืองเอ้ยมีแต่ใบไม้นี่ ได้น้อยเดียว เพื่อสิหามาได้ มาตามบ้านนี้ ห่อนแต่ในบ้านเมืองเอ้ยนี่ ได้นมอัน
ขีดไปนะ
นม
หลอก
มดแดงครับพี่น้อง
เจ็บหน้า
บ้านเจ้ามีบ่แนวนี้นะ ตามหมดแดงใส่หัวปีหางปี นะ อืม ได้น้อยเดียวนึงน้ำเอ้ย
เจ้าขุมมาใส่ให้เบิด
มันมีน้อยเดียวน้องหมายเจ้าสิใส่เบิร์ดเท่าไหร่มันมีเท่านี้ อืม หอนเด้หอนเด้ กันเด้อ อืมอ่าสามวันนี้ อืม มันสิถ้วยข่อยบ่ มันแดงน้อยเดียว อืม อ๋อ ใส่จานนะ ไก่หน้าไก่ตาเด้อพี่น้องเด้อ อืม
เอ๊ะจะบ่ได้หัวหอก
อืม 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 ตำปีใส่มดแดงน้อยหนึ่ง
เหรอไม่กินน้ำแห้งเหรอ
ไม่กิน
ไปได้กินตำ ปีเด้อ
จะกินไหมล่ะ
กินเลยนะ
มาเด้อมาเด้อทุกคนกินเลยนะบัดนี้นะ
กินตามปี
สบายดีเด้อ
จะเป็น
พี่น้องเอ
สวัสดีไปได้กินตำ
อะไร
้ยกราบสบายดีนะพี่น้องเนาะ
ปีเด้อ
มื้อนี้นะเปลี่ยนกันอยู่พี่น้องเอ้ยถอนงอกเอ้ยซีเอ้ยซีบีบซีให้คอยบีบซีแล้วกับจักหน่อยนี่ก็ตัดผมให้เจตุ้ยตุ้ย
อืม
อืมมื้อนี้
เฮาสิเฮ็ดฮูป
ห้านหยังซื้อห้านนะเอ้ย
อัปปีซาลอน
อัปปีซาลอน
อัปปีบาร์เบอร์
อืม
บาร์เบอร์
ได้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 กำเนิดขึ้นมาอีกแล้วบ่
ฮักห่างตัดผมซ้ายห่างกันอัปปีบาร์เบอร์
อัปปีบาร์เบอร์
แม่นบ่
จะชมคนเบิร์ดเอาไว้เด้อ
คอนคอนแล้ว
คอนเบิร์ด
อืม
เจ้าเจ้านี่เจ้านี่เจ้ากระเบิดเพราะแห้งเลย
<laughs> จะยังจะยังให้ผมเบิดอีกอยู่บ่
ไม่รับพญานรัสิบได้เฮ็ดบ่
ยังไงนะ
ถ้าจะเบิดกว่านี้สิบ่ฮอดหูดังจะวับบ่
ยังบ่จมเนาะครับ จมอยู่
เราจะเลี้ยงงูเนาะ
เพราะงั้นเราไปบอกแค่
อืม
บ่มุมมดจมขี้กระเดือนเนาะ
บ่ถามแล้วเนี่ยเนาะ
ขอเลือกออกแล้ว
เฮ็ดปวกเราบ่ได้อีกบ่
ทำได้
นี่กงดอกไม้นี่
ว่าเรากลับไปได้ เออ
เป็นหยัง
ไม่เป็นยังละ
เดี๋ยวว่ามีตำนานอีกแค่กกไม้
เอาแล้วก็ไม่ไม่นี่บอก
บอนี่กกดอกไม้นี่
โอ้ดอก จะคือกินไก่ได้
เออดอกพุดอ้าว
ปกติจะกินข้าวไก่
เอามันอยู่สูงอยู่เพิ่นเนาะ เออนี่เป็นหยังเนาะอะเนาะ
อืมเป็นบ่ได้มีเด้อ
นี่น่ะก็ตายเด้อ เธอน่ะสมควรซื้ออันกระดาษทิชชู่ติดไว้
เนาะ ปึ๊บอยู่
เหือหลายกี่แท้
ทุกคนขี้ก่อน
อืม
บ่มันคือห่านธรรมดา
อืม
คือเหงาพอ
อืม
เหงา
เหงา
ฝนก็ตกลิ้น
ก็ไม่เป็นไรแต่ไม่ได้กินงก
เฮ้ย มื้อนี้ฝนบ่ได้ตกลิ้นเด้อเฮ้ยแดดก็แจ้งอืม
บอ
ผักก็บ่ได้ห้องเด้ล่ะ
ประตูกะ
ประตูก็บ่ได้ล็อก
งามกับบ้า เออมาละ
กินงกกับยากมันเลยกินงก
เราจะได้แล้วบ้านทำก็ไม่ได้อาบ
คุณยายกินข้าวเด้อ
ก็ไม่ได้ล่า
บ่ได้เฮ็ดบ่
เฮ็ดปวกบ่ได้บ่
อืม อ๋อ
ไม่ลอยบ่ได้เอาออกมาบ่กล้าออกมาย่าน
เดี๋ยวมันร้อยตำดาก
เนี่ยมันลอย
อ๋อ
เออ บ่ระบอกนะจะตุ้ย
อืม
เป็นยัง
มันสิยันไม่ลอย
อืม
อุ้มนอกเรา ยันแต่ไม่ลอยยังก็เฮ้ยอุ้มพ้นบอก
อืม
อืม
อยากจะไม่ลอยอุ้มพ้นเราอ่ะ
อืม
เจ้าคือแปลออก
อ้าว
เอาขอได้ยินอยู่ด้วย
อืม น่ะ
น่ะ
น่ะ แม่นแล้วคือจะว่าแล้ว
อืม
ยัง
นะ
<laughs> แปะบ่ออกแล้ว แซ่บปะน้องไม้
แทบ
แซ่บอืม
อืม ย่องกินบ่แท้บ่แท้
เออไปกินน้ำจ้ะ
อันตัวบ่กินบ่เฮ้ย
อืมตำปีเฮ้ยยังคลำอยู่เฮ้ย
ยังคลามอยู่โอ้ยบ่ได้กินของแซ่บของนัวน้ำหมูเลยแล้ว
อ้าวผัดผัดกินอีหยังอันนั้นผัด ซีบ่ม่วนเด้ กินของหวานหลายๆนี่ก็บ่ได้ม่วนล่ะ
เข้ามากันกินบ่กินปีเลยปีป๊อบเลย
อืม
อืม
โอ้ยก็เฮาก็บ่กินปีนี้แล้ว สิปีหน้าซะจังสิกิน
อะไรกินตัว
อาจ
อืม
จะไปหาอันต้นกงมะเขือขนมาปะ
เอามาตามใส่
หมักเอิก
มะเขือขน
มันนะนะ
มันคือเอิก เสียได้
มะเขือค่าย
มะเขือข่าย
เออ
บ้านคอยเอิ้นมะเขือเอิก
บ้านคอเอิญมะเขือค่าย
นี่เอามาปลูกไว้อัน
บ้านคอยเอิ้นบักเอิก
มันคือเอิกเนาะ
บ่ต้องบักเขือ
ตำ ตำส้มกินได้แซ่บแซ่บเลย ตำส้มมูฮูโขกอันนี้เนี่ยมันแซ่บ
แซ่บบ่น้องไม้
แต่ถ้าขยังปูน้องอยู่
อืม
เอามาปลูกไว้น้องไม้ ถ้าแต่ก่อนน่ะอยู่บ้านเราปลูกอยู่
ไม่ไปกับไปพึ่งนะ
แต่คือบ่มาพังไว้แน่นี่
จะกิน
เอามาสั่ง
ข้างคอกหมูเจ้านี่
ไม่สวยตัวยังลกสิ
อืม
เออถ้ากินดูหัวเตอร์คนนั้นนี่เออ
ไปพังไว้ทางหลังนั่นนะ
ห้างมันจะเป็นยา
เออ
แขวงคองอคอควายเจ็บตูเจ็บตา
เจ้า
อืม
เจ็บหูเจ็บตันแล้วไม่เป่าเลย บอกปลาเราบ่ได้ยากเฮ้ย
ไม่เป้าอีกแล้ว
ถ้าก็ห้างมันก็เอิก
ผัดคนเจ็บตาได้ใช่ไหม อืม
พวกตากุ้งยิงกุ้งกัน
แต่ยังไม่ได้เช้า
ไปแล้วแม่ไปดำน้ำข้าวเจ้านะ ข้าวเด้อ
เอาเด้อ
โอ้ยขี้ข้านเด
ย่าจ้างอยู่เนี่ย
ขี้ข้านนำเด
มาแต่ทวงเออซีพี่น้องสุดท้ายเจ้าของก็รู้สึกว่ามัน
ทางเทิงเหรอ
เออทางเทิงนี่หางตานี่
ทางตาทางเพิ่น
ตา
หนึ่งสองชั้นเนี่ยแข้งกระลออยู่วางลมนี่เป็นหัวอยู่
อืมบ่แม่นซิวแล้วเฮ้ย
คิ้วบ่เป็นดอกนะ
ซิวยังสิมาเป็นอยู่นี่อันนี้
เมื่อไรเอา
แล้วมันก็บ่ได้บีบออกได้บัดมันสิซ้ำมันก็โยบลงแล้วมันก็อันนั้นไปเลยนี่มันแข็งกระดออยู่
จังว่าเอาเล็บไปข้างไพ่แล้วมันแตะค่ะ ตะ
มันก็ฮ้อนเล็บแต่ว่าเห็นนะ
เอาหูกำ
ซ่า
มันโยบว่ะ
ลง อืม
กล้าเอาในแรกเดียวออนไลน์
อืม
ทำมือโป้ง
ถ้ากาวคิม
เอาเย็นบ่ได้วะ
ประกบเย็นบ่
จะกบเย็น
ไปพี่น้องคลิปนี้กัน
มื้อนี้บ่บังบ่บังตาปานใด กินอีกแล้วจ้า
เก็บไว้ภาพไปเพียงไว้เท่านี้แหละอืมเก็บอืม
จ้า
จ้า จะอากาศค่อนข้างจะเออ
สบายดี
สบายดีจ้า
สบายดี ส่องไม้เนาะก็ขาดเคินๆจักหน้อยเออก็บ่ว่ากันเนาะพี่น้องเนาะ
สั่งไม่กับแบบที่นะเออยังก็ก็ก็อยู่นี่
มันเป็นการเป็นงานอย่างนี้แล้วกูกูกักกัก